สวัสดีครับ ผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน intro เพลง Underthesamesun นะครับของวง Scorpions นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ อ่า intro นะครับจะมีคอร์ด B minor นะครับ คอร์ด C คอร์ด D อ่าเล่นทั้งหมด สี่ รอบนะครับ ส่วนภาค picking นะครับเล่นอย่างนี้นะของคอร์ด B minor ก่อนนะครับเล่นอย่างนี้นะ อ่าแค่นี้เองครับสั้นๆนะอีกครั้งหนึ่ง อ่าเพื่อนๆใช้นิ้วชี้หรือว่านิ้วกลางก็ได้นะครับ จับที่สายหกช่องที่สองครับ แล้วก็นิ้วกลาง สายห้าช่องที่สองครับหรือถ้าใครจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะ นิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับแบบนี้ก็ได้อ่าหรือว่าแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับหรือจะสลับกันก็ได้นะครับ ทีนี้พอจับได้แล้วนะครับดีดสาย หก ห้า สี่ ห้า อีกครั้งหนึ่งหก ห้า สี่ ห้า เล่นแบบไม่นับนะครับ เข้าใจนะอีกครั้งหนึ่ง อ่าเข้าใจนะครับ ต่อไปของคอร์ด C นะครับเล่นอย่างนี้นะ อ่าอีกครั้งหนึ่ง ง่ายๆครับเพื่อนๆขยับฟอร์มทั้งหมดนะครับที่เราจับแบบ B minor นะครับขยับมาอีกหนึ่งช่องนะครับกลายเป็นสายหกช่องที่สามกับสายห้าช่องที่สามครับวิธีดีดเหมือนเดิมเลยครับ หก ห้า สี่ ห้า เล่นแบบไม่นับนะ อ่าทีนี้เราเล่นมาจากคอร์ด B minor ดูก็เป็น C อ่าเล่นแบบไม่หยุดนะ เข้าใจนะครับดีดเหมือนกันเลยแล้วก็วิธีจับเหมือนกันด้วยนะครับต่อไปคอร์ด D นะครับเล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง อ่าเพื่อนๆขยับทั้งหมดมาเลยครับจับเหมือนเดิมเลยครับกลายขยับมาที่ช่องที่ห้ากลายเป็นสายหกช่องที่ห้าแล้วก็สายห้าช่องที่ห้าครับ ดีดเหมือนเดิมเลยครับ หก ห้า สี่ ห้า เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะย้ำรอบเดียวพอนะหก ห้า สี่ ห้า เว้นจังหวะนิดนึงนะครับแล้วก็เล่นอย่างนี้นะ อ่าเพื่อนๆใช้นิ้วก้อยครับกดลงไปที่สายห้าช่องที่เจ็ดนะครับดีดแล้วก็ pull off ออกจะเป็น อ่าดีดแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวนิ้วก้อยออกดีดเกี่ยวปล่อยนะ ให้ได้เสียงนี้นะครับ ต่อด้วยสายหกครับ เรากดอยู่แล้วก็เป็นช่องที่ห้านะรวมกันจะเป็น อ่าเดี๋ยวเล่นดูนะทั้งหมดก็จะเป็น อ่าพอเห็นภาพนะครับทีนี้ไล่มาจากคอร์ด B minor ก็จะเป็น C D อ่าเข้าใจนะครับทีนี้ลองเล่นแบบไม่หยุดดู อ่าเห็นภาพนะครับอ่าระหว่างที่เพื่อนๆเปลี่ยนคอร์ดนะครับเพื่อนๆใช้การสไลด์มาเพิ่มสีสันก็ได้นะครับหรือจะเล่นแบบปกติก็ได้แล้วแต่ตรงนี้แล้วแต่ถนัดนะครับไม่ว่ากันนะครับอ่านี่คือหนึ่งรอบผ่านไปนะครับ ต่อไปมาดูรอบที่สองนะครับเล่นแบบนี้นะ อ่าดูเหมือนยากนะครับจริงๆเล่นเหมือนเดิมครับ อ่าเพื่อนๆเล่นเหมือนเดิมมาถึง คอร์ด D นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเล่นให้ดู อ่าเล่นมาจนถึงคอร์ด D ตรงนี้นะครับเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแล้วก็เราเพิ่มตรงนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆดีดสายสี่ช่องที่ห้าก่อนครับ แล้วก็เล่น Hammer on Pull off สายสี่นะครับช่องที่สี่กับช่องที่ห้าจะเป็น อ่า แล้วก็ถอยช่องที่สี่ไปช่องที่สองนะครับต่อเนื่องกันก็จะเป็น อ่า แล้วก็สายสี่สายเปล่า รวมกันช้าๆนะครับตอนนี้ก็จะเป็น ดีดช่องที่ห้าก่อนนะครับเว้นจังหวะนิดนึง อ่าอีกครั้งหนึ่ง เล่นแบบต่อเนื่อง อ่าเข้าใจนะครับ ทีนี้เล่นแบบตั้งแต่วรรคแรกก็จะเป็น อ่าเข้าใจนะครับรอบที่สองแค่นี้เองเราเพิ่มโน้ตตรงนี้เข้าไปนะครับส่วนอื่นก็เล่นเหมือนเดิมนะครับก็คือจะเล่นซ้ำซะส่วนใหญ่นะครับตรงนี้เข้าใจนะครับไม่งงนะ ต่อไปรอบที่สามนะครับ อ่าก็คือเล่นเหมือนเดิม เรายืนโน้ตสามชุดนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่านี่คือเราเล่นเหมือนเดิมทุกรอบเลยนะครับเราแค่เพิ่มโน้ตหลังจากเล่นสามตัวนี้นะครับผมรอบที่สามเราเพิ่มโน้ตตัวนี้มานะ อ่าเพื่อนๆดีดสายห้าช่องที่เจ็ดนะครับแล้วก็ดันสายลงนะดันลงนะครับด่าประมาณหนึ่งเสียง ดันแล้วก็ปล่อยขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็ดีดสายห้าช่องที่ห้า เล่นรวมกัน อ่าตรงนี้ยากนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดจริงๆให้สไลด์สายห้าช่องที่เจ็ดสไลด์ไปช่องที่เก้าแล้วก็สไลด์กลับนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครดันได้ก็ อ่าลองดูนะรอบที่สามจะได้ เข้าใจนะครับต่อไปรอบที่สี่นะครับ เหมือนเดิมครับยืนโน้ตเดิมนะครับแต่ว่า ตัวที่สามคอร์ด D นะครับเราตัดออกไปตัวหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับพอมาที่คอร์ด D จะเป็น อ่าดีดดีดแค่สาย สี่นะครับไม่ต้องกลับไปสายห้าจะเป็นหก ห้า สี่ หก ห้า สี่ แล้วก็เพื่อนๆเล่น harmonic นะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้นะครับกลางนางก็ได้นะครับแตะไว้เบาๆที่ fret ที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ แตะไว้ตั้งแต่สายสี่ลงไปนะครับถึงสายหนึ่งนะแล้วก็เพื่อนๆดีดรวบลงไป อย่างนี้นะ ลองฝึกดูนะครับ ให้จังหวะที่ดีดกับจังหวะดีดออกนะครับให้พร้อมกันนะ ดีดให้โดนประมาณสายสี่ สาม สองนะครับ ลองฝึกดูก่อนนะ อ่าท่อนคอร์ด D มันจะเป็นอย่างนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้รอบที่สี่เล่นรวมกัน พอเข้าใจนะครับก็หลักๆจะเล่นสามชุดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนโน้ตข้างหลังแค่นั้นเองนะครับทีนี้ผมจะทวนมาตั้งแต่ต้นนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เพลงนี้เพื่อนๆฝึกเอาไว้เท่ๆแล้วกันนะครับ เพิ่ม skill ให้ตัวเองนะครับ ก็ลองดูนะ ก็ชอบก็ลองดูนะครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ ค่อยว่ากันเพลงต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝึกให้สนุกแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ